มึงว่าเราจะอยู่ได้ถึงนาทีป่าวะ
ถึงเกินห้านาทีครึ่งเลย
โอ้โหนาทีครึ่ง กูว่าเยอะไปว่ะ เหล
ชอบี
ยวหลังคากันเนาะ
อย่างชอบ
ไปเลยจ้าเขาได้ปืนกันแล้วมึงโอ๊ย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 ลบโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
อ่า
โอ้ได้ตั้งที่ห้าสิบโอ้โห กูนึกว่าที่ร้อย
ไม่มึงที่ห้าสิบคู่ที่ห้าสิบจากหนึ่งร้อยก็คือคู่แรกมึง คู่ที่ห้าสิบจากคู่ที่หนึ่ง
เออวะ คือมันมีร้อยคนถูกวะแล้วมันก็มีห้าสิบคู่
ก็คือคู่แรกนะเพื่อน โอ้โหศูนย์จุดหนึ่ง
นับเป็นวิยังไม่ถึงนาทีเลย
นิทานเรื่องนี้สอนไว้ว่าอย่าห้าว มึงกูเจอคนกูเจอคน
ไหนไหนไหนบวกเลย แดงมาก หลังบ้านเหรอ
ล้มล้มล้ม
มันหรือมึง
กูตายแล้ว
เอ้าไอ้
กูตายแล้วเพื่อน อยู่ข้างในเพื่อน ปืนมันแรงอยู่เนอะ
เหี้ย
ปืนมันแรงเด้อกูเจอไปสองทีแล้วมึงเลย
แล้วกูมีตูตี
อืมอืม เฮ้ย
ชุดสวย ชอบชุดมันอะ ใส่แว่นด้วย
กู มัน
นี่กะคนเห็นอะ
อันนี้ไปขโมยของเขามาหรือว่าได้มา
ขโมยเข้ามาไงเมื่อกี้ไอ้ศพนี่มันยิงมึงอะ
อื
เฮ้ยคนคน
ม หาย
โอ๊ย
ไอ้ควายที่วิ่งอย่างเดียวไม่ยิง
<laughs>
เฮ้ยชุดมันสวยมันไปขโมยชุดมันชุดมันสีม่วงสวย
มึงจะขโมยชุดทุกคนไม่ได้ด้วย
นี่ชุดมันสวยอ่ะ
ไหนดูดิ ชุดมิดไนท์ ติงเกลอะไรก็ไม่รู้ มึงให้กูชิงชุดเหลือง
ฟังเสียงอะไรดี
มาใส่ชุดม่วง
อุ้ยสวยอ่ะ
นี่มันเกมขโมยชุดหรือเกมยิงปืน
หวยแดกยับปิ๊บบับปิ๊บ
หู
เออโอ้ย ชี้เป้าสาด
กูไม่กลัวอยู่แล้วระดับนี้ มึงมามึงมา
มามาแอบมุมแอบมุม ไม่ทันได้แอบ เอออย่างน้อยก็ยี่สิบหกเว้ยดีกว่าห้าสิบเมื่อกี้
ตูตีอ่ะ
อ่ะ
เป็นนี่อะไรเนี่ยู
มันยิงก
เฮ้ยเนยตีน โอ้โหหมดแม็กพอดีเห็นแม่
เช็ดแม่ จะอยู่ไหน เช็ดแม่ไม่มีกระเป๋า
เศร้าจังวะ มีมี
อืม
เจอยังตายยัง
เจอละแต่ยังไม่แต่ยังยิงไม่ได้
กูชาร์จกูชาร์จกูวิ่งบ้านหลังนี้ใช่ไหม
ไม่รู้มันไปไหนแล้วนะ
ตาย มีกระเป๋าสองไหมนายเรามาปล้นหน่อยดิ นายมีเป๋าสอง ชุดอย่างเท่
เนี่ย อะไรอีก
กูยิง flare gun กูหวังของกูได้รถ
มึงกดผิดอันหรือเปล่า
รถเกาะ
อ๋อ
มาเนยมา เราจะเข้าวงกันแบบ แบบไม่ต้องวิ่ง ขับไงวะเนี่ย
กูขับได้ไหม
เฮ้ย มึงรถเกาะนะเว้ย
เออ
เอาไปแบบช้าๆจะถึงไหมอีอ่ะ
กูขับ ขอขับเพื่อน
ไม่ <laughs>
ไม่เพื่อนอยากขับเพื่อนเร็ว
ทำไมมึงไม่เชื่อใจกูอ่ะ
งั้นกูจะลงแล้วนะ
<laughs> เอาโอเคโอเคโอเค เพื่อนอีกคน
เอามึงกระโดดลงทำไมล่ะ
ตายดิวะ เออสักที ขออนุญาตเก็บของนะคะ ไปจ้ะ รถมัน เหมือน
แล้วมันหนัก
เหมือนแมงสาบอะ มีหนวดด้วย แรงแรง
แรงได้แค่นี้
เอ็นดู กูนึกว่านั่งเต่าชนหินชน มันไต่ไม่ได้
โอ้รถเกาะที่ไรก็อยู่
กูสายดรอปมาได้นะเว้ยนึกว่าจะได้กล่องได้ปืนอะไรดีๆที่รถเฉย
มันเป็นน้ำที่แบบ
เฮ้ย ถอย
ไปไม่ได้แล้วเพื่อน
เค
เพื่อนกูขอโทษเพื่อน
มึงใจร้ายอ่ะจำเป็นต้องสละรถ เจอเจอ
โอ้ย แล้ว ทำไมกูมึงกูอะไรวันนี้
ล้มล้ม
สองตัวนะมีข้างกำแพงตัวนึงนะนะ
เออข้างกำแพงยิงล้มแล้ว
เฮ้ยปืนอันเนี้ยแรง เมื่อที่กูใช้ตัวเนี้ย
เรียบร้อย บอกแล้วอย่าทำเพื่อนพี่เอ็นน้อง บอกเลย
พี่
อย่ามาห้าวกับพี่
พี่วันนี้น้องเป็นแล้วทำไมสมองมัน
ทิ้งกูไว้อีกแล้ว มึงทิ้งกูไว้ในสถานการณ์แบบนี้อีกแล้วอะ แน่ๆหมู่บ้านข้างล่างแน่ๆ
แต่กู อ่ะ
กินกินเลย
เฮ้ยรถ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 
จริงเหรอ
มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
รถ
แนนมึงเข้าเกมนี่
รถ
ไม่เข้าอ่ะ
ไปไหนแล้ว
ชวนในไมค์มาด้วย
ใครทิ้งกูไว้วะ โอ้ เอาไงดีวะ
เอาเลย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเปิดช่วยเปิดให้มันโดน
พี่อ่ะเขารู้หมด เขารู้หมดดูหนี
ไอ้นั่นเปิดจุดแล้วมึงก็เปิดให้มันแม่นๆหน่อยดิ
หนี กูกูเปิดแล้วมันไม่เป็นอ่ะ หนีหลบ โอ้มันขับรถมาแล้วมันขับรถมาแล้ว
ขยายยิงเนี่ย
ขับยึดมาข้างหลังแล้วอยู่ข้างหลัง เออ ตายแน่
ไอ้หน้าหมี
ใคร
ไอ้หัวแหลมมึงนี่เนาะ
ไปหาของไป
มันขับ มันขับรถไปอยู่ข้างหลังอะ
วิ่งออกไปเลย
มึงไม่ต้องมาบิ้ว เป็นไงล่ะเมื่อกี้อ้าไหนอยู่ไหน
ไม่โดน
อยู่ไหน อยู่ข้างหลัง
อย่าอย่าที่เสียงดังมันไม่โดนพี่
<laughs> มัน
ขวา
อยู่ข้างหลังข้างหลังเลย
ใกล้อ่ะ อยู่ข้างหลังเออไม่ไปไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละไม่ไป
ขวามือขวามือ
เออ
ผมคอยดูเนี่ยมันตายอยู่ในช่องแคบอากาศ
ตายอันหาได้เลย
อ๋อใกล้ใกล้มาก
ใช่เอาเลย เนี่ยวิ่งออกข้างๆนี้
ไม่ไป
พี่จะขยายทำไม
ไม่ไป <laughs> นั่นไงคน
คนคนคนเอาเลยเอาเลยไม่งั้นเอา คนแม่นเลยคูณหกขยายด้วยนะ
แม่งเล่นคูณสองอีก
คนสาม
ต้นไม้ต้นไม้อ่ะ
เห็นละ
โอ้
มันอยู่เนี่ยมันอยู่เนี่ย
เล็งทางหน้าต่างพี่เล็งทางหน้าต่างนี่
ไม่เอากูหนี รถมาแล้วเว้ยรถมาแล้วรถมาจอดหน้าบ้านกูแล้ว
อืมเตรียมตัว
หน้าต่างนี่แหละกูว่า <laughs> มาละ มาละ มาละ
พี่ไปไหนเนี่ยมาดูก่อน
ตีนมาแล้ว ตีนมาแล้วยิงกันโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้า
เร็ว
ขวามือ
ตายไปแล้วหนึ่งแต่กูยังนั่งอยู่ โอ้โหโอ้โห
ออกไปปะทะหน่อยโอ้โหวงแม่งเหี้ยจัด หมายถึงเข้าข้างมึงเหี้ยจัด
จี มาต่อยนะ
มาดีมาดีมาดีกูต่อยนะ
เฮียมันยิงกูประตูแตก ใจร้ายมาก
ระเบิดไหมพี่
มึงระวังระเบิดนะมึง
ระเบิดอะระเบิดอะปาไปเลยข้างนอก
กูกูมีแต่ระเบิดควัน
มึงจะคุกคามกูมากเกินไปแฮะ
ระเบิดควันแล้วปาไปทำไมแล้วนั่นอะ
โอ๊ยเจ็บ
เอาเฮ้ยมึงมึง เหี้ยครึ่งหลอดอะ
กูหนีกูหนีกูหนี กูหนีอ้า
แค่วิ่งตามมาข้างหลังไอ้แบบ